นับตั้งแต่ที่เราฉีดวัคซีนเชื้อกลายพันธุ์ครับ
ใช่ค่ะ
และก็กลายพันธุ์ชนิดที่เรา นึกไม่ถึงปีสองห้าหกสามส่วนใหญ่มีไข้ ปีนี้ คนมีไข้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
แปลว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่รายล้อมเราไปหมดตรวจไข้ยังไงก็ไม่เจอครับแต่ต้องคิดว่าเรามีกำเดาไหม เปลวแห่งความร้อนคลั่นเนื้อคลั่นตัวแค่ไม่รู้สึกสบายหรือไม่ เมื่อมันซ่อนรูปไม่เป็นไข้แล้วนี่นะครับอาการอะไรที่ ชัดที่สุด
อืม
นี่ครับอาการอ่อนล้าที่เห็นเนี่ยครับ เห็นได้ว่าห้าวันแรกเนี่ยอาการอ่อนล้าสูงที่สุดถ้ามันจะหายมันจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆแล้วอาการที่อ่อนล้าลดลงจะตามมาด้วย ไอครับค่อยๆขึ้นมา เจ็บคอค่อยๆขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆลดลง สองปวดศีรษะ เกือบๆถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่รู้ตัวเลยแต่เมื่อไหร่ท่านผู้ชมมีสองความรู้สึกนี้ ให้เตรียมสงสัยเลยว่า เราอาจจะเป็นอ่อนเพลียเมื่อยล้าปวดศีรษะให้รีบใช้ ฟ้าทลายโจรทันทีอย่าประมาทเพราะอะไรครับคุณฤทธิกร
ไม่ต้องรอให้มีไข้
อย่าอย่าอย่าไข้นี่คือท้ายๆไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีสิทธิ์ลงปอดเลย วันนี้คนส่วนใหญ่รอ
อืม
แล้วก็กินพารา
ค่ะ
อย่านะครับ ประมาทไม่ได้ เพราะทุกเราทุกคนมีสิทธิ์เป็นหมดในภาวะที่มันซ่อนรูปขนาดนี้เพราะเราใช้ฉีดวัคซีนมันสู้กลับอยู่แล้ว
ค่ะ
มันกลายพันธุ์ให้เราเห็นอยู่แล้ว อย่าประมาท สิ่งที่เราควรทำก็คืออาการเด่นชัดแรก เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือปวดเมื่อย อาการที่สองปวดหัว และถ้าสองสิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ไม่ต้องรอไข้นะครับอัดเลยกำเดาและให้จบภายในสี่วัน
ค่ะ อืม
เพราะเรารู้แล้วนี่เวลาเสมหะ ในเก้าวันนั้นลงปอดวันไหนเราไม่รู้มีสิทธิ์ตายได้ทันที
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจะต้องมีกลไกในการจัดการกับมันให้เร็วที่สุดในสี่วันแรก ซึ่งตรงมากที่มีการวิจัยพบว่าห้าวันแรกสำคัญก่อนที่จะพัฒนาเป็นความรุนแรงขึ้นในโรคที่เรียกว่า ไซโตไคน์สตอร์มหรือพายุการสร้างการอักเสบที่ปอด
ค่ะ
แล้วเราจะกดไข้ยังไง ผมให้หลักนี้นะครับเพราะว่า เงื่อนไขในตอนนี้คือฟังกรมการแพทย์แผนไทยเข้าใจว่าเขาหนึ่งร้อยแปดสิบผมบอกว่าแต่ในความเป็นจริงชีวิตจริงอ่ะ มันมีตัวแปรมากกว่านั้นเยอะสี่เรื่อง หนึ่งจำนวนเชื้อแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
แม้แต่งานวิจัยของกรมการแพทย์แผนไทยในห้าวันแรกทุกคนเป็นศูนย์ก็ไม่เท่ากันคนมีน้อยเป็นศูนย์ในห้าวันคนมีมากไกลกว่านั้นไม่ใช่แค่ห้าวัน
ค่ะ
แปลว่ามันไม่แน่นะ
ใช่
ถูกไหม ห
ค่ะ
นึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมแอนโกฟอไลท์ก็ยังไม่แน่เลย สองชนิดของเชื้อไม่เท่ากันวันนี้ที่กรุงเทพกับที่ภาคใต้คนละเรื่องนะครับ คนละเรื่องเลย สาม ภูมิคุ้มกันของแต่ละคนไม่เท่ากันแน่ๆเด็กผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เสี่ยงมากภูมิคุ้มกันน้อย
ค่ะ
แล้วก็คนทั่วไปที่เป็นเบาหวานความดันภูมิคุ้มกันไม่ดีอยู่แล้วคนกินหวานเนี่ยแย่อยู่แล้ว เสี่ยง และสี่ ปัจจัยคือฟ้าทลายโจรแต่ละชนิดไม่เท่ากัน
อืม
คุณฤทธิกรเชื่อไหมว่าผมเจอเยอะมากเลยที่คนกินฟ้าทลายโจรมื้อละสองเม็ดแล้ว เชื้อลงปอด เพราะไม่สะกดไข้ให้ได้หรือกำเดา
อา ค่ะ
ภายในสี่วันแรก
อืม
จัดการกับมันไม่อยู่
ค่ะ
และเมื่อเรารู้ว่าเวลากำเดามีสี่วันผมจะไม่ปล่อยให้ถึงสี่วันนะครับ
ค่ะ
ผมจะดูตั้งแต่วันครึ่ง เพื่อ เป็นหลักประกันว่าจะไม่ลงปอดเพราะผมมีเวลาแค่สี่วันเท่านั้น
ใช่
ในอาการปวดเมื่อย เมื่อยล้าอ่อนล้า แล้วก็ปวดศีรษะใช้เลยครับ